เอิ่ม หนูเฟิร์น เจ้ขอถามอะไรหน่อยดิ
อะไรเหรอคะ
ทำไม วันนั้นอยู่ในโซนทำไมบอกรักกันกับแฟนเจ้อะ
โอ้
แอบ
ก็แค่บอก
แอบคบกันเหรอ แอบคบกันเหรอ
ว่ารู้ได้วยเหรอ
ก็ แกล้งแหละแกล้งว่าไปเข้าห้องน้ำแต่จริงๆก็ดูอยู่เห็นทุกเห็นทุกคำเลย เนี่ยแอบคุยกันนานหรือยังอะ
อืม นานแล้วค่ะ
ทำไมทำไมหนูเฟิร์นกล้าทำกับเจ้แบบนี้อะ
ขอโทษได้ไหมคะ
ก็ ก็ได้นะถ้ารักกันจริงๆก็ยังไงก็ ขอให้รักกันนานๆแล้วกันนะ วันนี้ก็ขอบายแล้วกันนะ บาย
ขอบคุณสำหรับความอวยพรนะคะ
โอ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือการแสดงเท่านั้นนะคะอย่าคิดกันไปเองเด้อหนูเฟิร์นไม่ได้แย่งแฟนพี่ฟ้าใสนะ ใช่ไหมหนูเฟิร์น
ทุกอย่างคือการแสดงนะคะทุกคนพี่เฟิร์นก็ไม่ได้ไปแย่งแฟนหรือว่าไม่ได้ไปแอบคุยกับแฟนพี่ฟ้าใสเลยนะคะไม่มีเลยค่ะ
ใช่แล้วก็รักกันดีเหมือนเดิมนะคะส่วนคนที่ยืนอยู่ข้างๆนั้นก็คือยักษ์ขี้แพ้นะคะแสนแหลนอยากออกช่องละค่ะทุกคน
ยังรัก แสดงอยากสิออกซอง
เออสันหลอนเซนแหลนไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน
เราไปเชือดคอได้เป็นกด